อย่าเย่ออย่าหยิ่งอย่าทำชิงชัง อย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเหินเมขิน ดังระบือมีชื่อกองฟ้า แล้วอย่ามาดูถูกยามหมิ่น คนจนคนดังอโค ก็คนเหมือนกันทั้งสิ้น อย่ามาแบ่งชั้นกันถิ่น เราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน สวัสดีค่ะหมอดาเองนะคะ วันนี้ ก็ จะมา ชี้แจง คือหมอเนี่ย ตอนที่หมอยังมีกำลังเยอะๆใช่ไหมยังไม่ย่างเข้าเจ็ดสิบเนี่ยหมอคิดว่าหมออยากจะไปรักษาคนที่บ้านเขาเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเขาหายเนี่ยเขาก็จะบอกคนต่อๆไปใช่ไหมหมอก็จะมีโอกาสรักษาคนได้เยอะถ้ามาบ้านหมอเนี่ยก็จะรู้เฉพาะคนที่มาใช่ไหม ก็อยากจะรักษาคนเยอะๆไง ทีนี้ <laughs> ตอนนี้หมออายุเยอะแล้วหมอ หมอก็แก่ไง <laughs> หมอก็คิดว่าอืมเราคงจะไปอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็ปรารภนะคุยกับลูกค้าที่เวลาไปรักษาว่าไปไปบำบัดเขาอะแล้วบอกว่า หมอว่าหมอ คือหมอเนี่ยมีที่ดินอยู่ที่ดำเนินเนี่ยห้าสิบห้าตารางวานะคะ ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ปลูกสร้างอะไรก็คิดว่า จะทำเป็นแบบว่าเล็กๆกันนะทำเป็นสถานที่เล็กๆแล้วก็รับบำบัดคนอัมพฤกษ์อัมพาตโดยเฉพาะเลย จะช่วยให้เขาหายเนี่ย ก็ก็คุยกันก็จะมีคนที่แบบเอ่อมีจิตศรัทธา ร่วมมาด้วย นะคะ ก็ก็หลายคนอยู่อะค่ะก็จะชี้แจงให้ฟังว่ามีใครบ้างนะเดี๋ยวหมอหาชื่อก่อนนะคะ อืม ก็แล้วมีอีกเรื่องนึงเดี๋ยวหมอกำลังหาชื่อนะคะมีอีกเรื่องนึงคือหมอเนี่ย หมอเนี่ยไปอ่านแบบว่าฟังคลิปตัวเองอะทบทวนอะทบทวนฟังดูนะอยากจะรู้ว่าเออตัวเองพูดเป็นยังไงก็ไปเจอ อี พี ไหนนะที่ว่าประสบอุบัติเหตุที่จะไปสุโขทัยอะ คือหมออยากจะกราบขออภัยนะคะที่หมอพูดไม่ดี ที่ว่าเอ่อ มีมี แบบว่ามีรถที่มันทุกข์มันตายอ่ะที่ เหมือนกับว่ารถแท็กซี่ที่เรานั่งไปจะวิ่งไปชนรถบรรทุกคันนี้แล้วหมอก็เอ่ยถึงว่า คนบนรถบรรทุกอ่ะมันวิ่งลงข้างท้องนาไปหมดแล้วเพราะมันรู้ว่ามันจะต้องโดนชนอ่ะนั่นน่ะหมอใช้คำพูดที่ไม่ดีหมอหมอหมอต้องขออภัยไปด้วยนะคะมันผ่านมาหลายปีก็จริงอ่ะแต่หมอก็ขอกราบขออภัยนะคะหมอใช้คำพูดไม่ถูก ใช้คำว่ามันนะหมอหมอไม่ดีเลยนิสัยไม่ดี คือว่ามันไม่ได้มีการเตรียมตัวนะคะเวลาทำคลิปอะหลานส่งมาหมอก็พูดเลยนะคะ ขออภัยนะคะที่หมอพูดไม่ถูกใช้คำ นำหน้าสรรพนามไม่ถูกอะค่ะต้องใช้ว่าเขาเขาอะไรอย่างนี้นะคะค่ะหมอก็กราบขออภัยค่ะต่อไปนี้ก็จะบอกรายชื่อคนที่ร่วมร่วม หมอสมทบทุนจะมาสร้างสถานที่กับหมอนะคะ ก็มีคุณกฤษกร เอี่ยมสายนะคะ พี่นีค่ะ ช่างทำผมนะคะ ก็ ก็ร่วมทุนมา บอกว่าน้อยหน่อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ร่วมมาร้อยสี่สิบ แล้วก็ คุณสมชายดีสั้นนะคะ หนึ่งร้อย คุณอรวรรณดีสั้น สองร้อย คุณประสมดีสั้น ห้าร้อย แล้วก็คุณสุกเกษมดีสั้น ห้าร้อย คุณทรัพย์เกษมสุขอันนี้เสียชีวิตแล้วนะคะ แต่ว่าคุณสุกเกษมก็ทำเผื่อให้ หนึ่งพัน แล้วก็คุณอรุณีสิริเทศปากกระแป้นทอดกรอบนั่นคือเป็นน้องสาวของหมอ หนึ่งพัน และคุณรัตนากรนะคะ อารีรักษ์ น้ององุ่นค่ะ หนึ่งร้อย แล้วก็คุณมณีเจียมเจริญ พี่แมวนะคะ เจ็ดร้อย แล้วก็คุณสมบัติภูแสงสั้น หนึ่งร้อยค่ะ ก็ ก็ขอบพระคุณนะคะ แต่หมอก็ไม่รู้ว่าจะรวบรวมได้เมื่อไหร่ คือว่า พอมีรายได้มาก็นะ เลี้ยงดูเจือจานลูกหลานไป แต่ตอนนี้ตอนแก่นี่ก็พอประทังชีวิตไปเรื่อยๆ เพราะว่างานของหมอไม่ใช่งานที่ได้เงินมากมายอะไรนะคะ ก็ ก็ทำยาไปอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็จะบอก กล่าวถึงว่า อ่า คนเราอะชะตาชีวิตนะนะ มันก็อย่างนี้แหละ มี มีขึ้นมีลงนะคะ อย่าง อย่างเช่นหมอตอนที่หมอไปลงรถลงที่ว่าที่ไปสุโขทัยอ่ะ คุณเชื่อไหม ถ้ามันหกโมงนะ ถ้าลงตอนหกโมงนะหมอเดสมอลเล่ตายทั้ง ตายทั้ง ตายยกคันนะคะ พอดีมันเหลืออีกห้าทีหกโมง อันนี้เป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะ หมอมาเปิดดูอ่ะ หมอเนี่ยเรียนโหราศาสตร์มา แต่ตอนนี้หมอไม่ดูให้ใครหรอก เพราะหมอรู้ว่า ถึงดูไปแค่นั้นล่ะ มันเปลี่ยนแปลงเหมือนกับว่าเขาอะไร พรหมลิขิตไม่ได้แล้วอ่ะ เขาขีดมาแล้วให้เราเป็นอย่างเงี้ย ให้ดูไปให้ยังไงมันก็ มันก็แก้ไม่ได้อ่ะ นอกจากว่ารู้ตัวไว้แล้วก็ให้มันเบาลงแค่นั้นเองนะคะ นะคะ คือถ้าคนเรียนโหราศาสตร์จะรู้เลย ว่าภพ ถ้ามันเข้าภพมรณะเมื่อไหร่เนี่ย รอดยาก แต่หมอรอดเพราะว่าอีกห้านาทีเข้าภพมรณะนะคะ วันนั้นน่ะที่ ที่ลดลงอะค่ะ ก็ ก็จะบอกว่า ตอนเล็กๆเนี่ยหมอก็เหมือน เหมือนคนขี้โม้นะ ตอนเด็กๆนะ เวลานั่นก็อยากจะรู้ใช่ไหม มีเขาบอกว่ามีคนเลี้ยงเรามา พ่อแม่ไม่เลี้ยงหรอก ชวด ชวดเลี้ยง ก็อยากจะเห็นหน้าชวดไง เวลาไปดำเนินทีก็ เหมือนกับให้เขา ให้เขาพาไปหาชวดอะ ชวดเขาก็ คนแก่ๆนะ แก่มากแล้วอะ <laughs> เวลาชวดถามอะไร ก็มี มีหลานสาวของชวดอยู่ที่นั่นใช่ไหม ลูกของลูกชายชวดอะ อีกคนหนึ่งอะ เป็นกงนั่นแหละ เขาก็นั่งอยู่อะ นี่ชวดเขาก็ถามว่า แกงส้มเป็นไหม <laughs> เราก็บอกเป็น ใส่อะไรบ้าง เราก็จำได้ เราก็บอกอะไรใส่อะไรบ้าง เราก็บอกถูก แกงคั่วเป็นไหม เป็น อุ้ยอะไรถามอะไรมา เป็นหมดทุกอย่าง ทั้งที่ไม่เป็นหรอก นะหมอขี้โม้ นะ คนขี้โม้นะก็อวดไงอวดว่าเป็น <laughs> ทีนี้ต่อมาต่อมาชวดก็เสีย ต่อมาชวดก็เสียหมอก็ไปงานศพชวดไงทีนี้หมอเนี่ยมีเด็กที่แบบที่พวกฝรั่งเนี่ยมีคนมาเช่าบ้านที่พ่อดูแลอยู่เนี่ย ก็น่ารักมากขาวตัวใหญ่ชื่อเจ้าเผือก หมอรักมากเลยโอ้เวลาไปโรงเรียนกลับมาเนี่ยเขาจะคลานย่อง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 มาหน้ากระไดเลยอะกลัวคนจะกลัวตกน้ำจะตายมารอรับเขาจะเรียกแม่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 รักมากเลยแต่พอหมอไปงานศพชวดกลับมานะเขาเสียชีวิตนะหมอร้องไห้โอ้ร้องไห้มากเสียใจมากเลยมันเป็นความสูญเสียนะหมอก็รักเด็กมากเลยอ่ะ นี่ <laughs> ก็ เวลาเล็กๆเนี่ยนะพ่อแม่ก็จะกล่อมเราไงว่าไปอยู่กับย่านะไปช่วยย่าย่าไม่มีคนดูแลอยู่กับป้าป้าของหมอเนี่ยนะ หมอกล้าพูดได้เลยว่าตั้งแต่หมอเกิดมาจนอายุเจ็ดสิบเนี่ยหมอไม่เคยเจอใครใจดีเหมือนป้าของหมอเลยป้าเผื่อนเนี่ยใจดีมากใจดีใจเย็นโอ้โหแบบรักลูกรักหลานและรักทุกคนอะที่เข้าใกล้ตัวแกแต่รู้เลยว่า ป้าเป็นคนที่ดีมาก <laughs> แล้วก็ตอนนั้นที่หมอไปเนี่ย ป้าป้าอยู่กรุงเทพไปอยู่กับย่าโอ้โหกลัวย่ามากเลย ย่าก็เหมือนพ่อหน้าตาก็คือเราเนี่ยกลัวมาก กลัวทีนี้ ตอนกุดกุดที่ย่าอยู่เนี่ยอยู่ข้างบนใช่ไหมข้างล่างจะเป็นห้องน้ำแล้วก็มีมีแม่ชีอยู่ข้างล่างด้วยหมอก็ปวดท้องเบาหมอก็วิ่งลงไปจะไปฉี่ข้างล่างปรากฏว่าห้องน้ำไม่ว่างห้องน้ำไม่ว่างมีคนอยู่แล้วปิดประตูด้วย หมอก็ทำไงก็วิ่งลงเขาอ่ะเขาวังราชบุรีเนี่ยหมอก็วิ่ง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 ลงเขาอ่ะแล้วก็หมอก็ไปแอบอยู่ตรงข้างๆต้นไม้อ่ะเบาเสร็จหมอก็เดินเดินเดินจะขึ้นมาบนกุฏอ่ะ บนเขาอ่ะหมอก็เห็นเด็กวัดน่ะก็นั่งกินข้าวอยู่หมอก็ชะโงกหน้าไปดูทำกินข้าวกับอะไรบอกปลาทูหมอถามเสร็จหมอก็ขึ้นข้างบนข้างบนโอ้โหย่าไม้เรียวมาเลย ไปไหนมาไอ้หนู <laughs> ไปไหนมาหมอก็บอกไปฉี่ฉี่ที่ไหนห้องน้ำอยู่ข้างล่างไปฉี่ที่ไหนมาห้องน้ำข้างล่างไม่ไม่ว่างมีคนอยู่ไม่อยู่ก็รอได้ไปทำไมไปไหนมาไปพบใครมาโอ้ผู้ชายคนไหนอะไรโอ้โหย่าไม้ไม้เรียวนะฟาดกับกระดานอ่ะปักปักปักหมอก็กลัว อืมหมอนี่เจ็บใจทุกวันนี้เสียใจเสียหน้าเจ็บเจ็บใจไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันหรอกแต่มันเสียใจอ่ะ โอ้แกตรวจนู่นตรวจนี่หมอนี่ แล้วก็ภาวนาตัวไว้เลยว่าจะไม่ไปอยู่กับย่าเด็ดขาดไม่ว่าจะเจอที่ไหนก็จะหวัดดีเสร็จก็จะหลบหน้าเลยเวลาพ่อมาเยี่ยมเหมือนพ่อรู้นะสัญชาตญาณพ่อลูกมั้งพ่อมาเยี่ยมย่า เชื่อไหมตั้งแต่พ่อเข้ามาในกุฏิย่านะกุฏิย่าน่ะหมอไม่ยอมห่างพ่อเลยหมอปวดท้องฉี่แทบตายหมอก็ไม่ยอมฉี่กลัวพ่อจะหนีกลับพ่อเขาก็บอกว่าอยู่กับย่านะลูกนะช่วยช่วยย่าอะไรเงี้ยหมอสั่นหน้าอย่างเดียวเกาะเกาะแขนพ่อติดเลยทั้งที่ธรรมดาแล้วกลัวพ่อมากเลยนะ เกาะติดเลยพ่อเขามองย่าก็ไม่พูดอะไร <laughs> จนเย็นแล้วว่ารถมันจะหมดแล้วพ่อก็ต้องตัดสินใจกลับก็ต้องเอาหมอมาด้วยเพราะหมอไม่ยอมไงหมอเกาะติดเลย <laughs> พอขึ้นรถเสร็จมากลางทาง ไม่รู้มันไหลมาเมื่อไหร่โอ้โหหมดเลยนองนองพ่อนั่งตักเนี่ยนองนองนองกางเกงพ่อแล้วก็ไหลตามทางรถไปหมดเลยพ่อก็ถ้าเป็นธรรมดาหมอต้องโดนตีแหละพอดีพ่อเขาไม่ตีเพราะว่าคนมันเยอะไง หมอ หมอก็ปล่อยเลยแบบปล่อยไม่ยอมสุดแต่ปล่อยอยู่นั่นแหละปล่อยจนจนน้ำนองไหลตามกระดานไปคนจะรถเขาก็หลบเอาขาขึ้นบ้างอะไรบ้างหลบกันใหญ่เลยจีหมออ่ะเออแล้วก็เดินเดินพอมาถึงนี่ก็ <coughs> ขอโทษค่ะ เดินผ่านอะไรอะไรอะไรยานัดหมอหมอมีเดินล้อล้อล้อมาผ่านปิ่นเกล้าแล้วก็ ข้ามมาที่ที่ที่บ้านที่บ้านฝรั่ง พ่อก็ไม่ตีนะแล้วพ่อไม่ถามด้วยว่าอะไร แต่หมอก็ไม่พูดแล้วเลิกพูด <laughs> แล้ว ย่าก็เล่าให้พ่อฟังหมอตอนที่หมอนั่งอยู่ก็บอกดูนะตีสี่นะแม่ไปไปทำวัดมันร้องไห้ร้องร้องมันก็ตะเบงตะเบงตะเบงตอนหัวค่ำนะพาขึ้นไปบนบนศาลา ศาลาจอมพลอ่ะใครถามอะไรอุ้ยบอกหมดพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร <laughs> พี่น้องกี่คนมันมันสร้างพูดสารพัดแต่พอพอเราไปสวดมนต์อยู่ที่มันแหกปากร้องโอ้โหร้องจนจนทำวัดไม่ได้คนไปตามอ่ะ ดูสิ หมอก็ไม่ว่าอะไรฟ้องก็ฟ้องไปเถอะเพราะหมอไม่อยู่ด้วยแหละ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงเออ ทีนี้พอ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 เริ่มจะเป็นแบบว่าต้องต้องย้ายใช่ไหมเพราะว่าโป๊ฝรั่งนี่เขาขายเขาขาย เจ้าของโป๊เขาขายเราก็ต้องกลับบ้านนอกไงกลับยังไงรู้ไหมคะก็พ่วงเรือไปเอาอะไรไปก็พ่วงเรือไป ไปไปทางน้ำอ่ะโอ้ เวลาฉี่จะอะไรเงี้ยต้องใส่กะลาเออไปไปแม่พ่อถือท้ายแม่ถือหัวอะไรอย่างเงี้ยหมอก็นอนอยู่ตรงกลางแล้วก็กลางร่มร้อนจะตายชัก <laughs> ไปถึงบ้านอ่ะโอ้ถึงบ้านก็ยังสลบต่อนะคะแล้วพอ พอเริ่มพอเริ่มจะเป็นสาว สิบสามสิบสี่ได้มั้งหมอจะมีรอบเดือนไง เขาก็บอกว่าคนจะมีรอบเดือนเนี่ยคนบ้านนอกเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาน้ำมาราดหัวกระได ใช่ไหมคะแต่ว่าให้เลือกราดขั้นที่หนึ่งสองสาม จากข้างล่างขึ้นไปอ่ะนะ สามสามสามขั้นพอแล้วเราก็ถัดถัดถัดลงไปสามครั้งก็จะลงคลองมาเลยใช่ไหมเฮ้ยหมอพิเรนหมอลาดตั้งแต่หัวกระไดลงมาเลยไปไปไปแล้วหมอก็ตัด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 ลงมาแล้วก็ตัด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 ลงมาไม่รู้กี่รอบอ่ะ หมอมีเมน โอ้โหหมอเกือบตายเป็นไข้ทับฤดูแต่ไม่ได้มีหมอคนเดียวนะที่เป็นไข้ทับฤดูอ่ะของตาเล็กก็เป็นสองคนอ่า ชื่อนีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งชื่อชื่อหมวยชื่อมวยจำไม่ได้แล้วลูกของผู้ใหญ่นะเออเป็น เสร็จแล้วสามคนเนี่ยเป็นเลยหมออยู่หมออยู่คลองขุนพิทักษ์ใช่ไหมอันนั้นเขาอยู่คลองคลองตะเละเป็นสามคนปรากฏว่าทั้งลูกผู้ใหญ่ทั้งนีตาย มีหมอเนี่ย หมอฝันนะหมอฝันว่า เอ้ยตัวหมอเนี่ยนะลอยได้ลอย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 ไปเสร็จแล้วก็ลอยมาถึงก็เห็นตัวเองนอนอยู่ในโรงนอนอยู่ในโรงอ่ะแล้วก็มีมีเรือเรือเรืออีปงอีแปะเรืออะไรต่ออะไรไม่รู้มาจอดอยู่หน้าบ้านหมอคืองานศพไงถ้ามีงานศพเนี่ยพวกนี้ก็จะมาแล้วก็มีที่กั้นทำเป็นทำเป็นทำอะไรอ่ะก็เรียกจุมโพ่อ่ะทำอาหารอ่ะก็คือมางานศพหมอแหละเออหมอเห็นอ่ะเห็นตัวเองอยู่ในโรงก็มีคนมางานศพเยอะแยะ หมอก็หมอก็พูดเลย เรียกแม่แม่แม่ หมอก็สะดุ้งตื่นแล้วแหละหมอก็ หลับต่อหลับต่อก็ก็นอนอยู่นะเห็นฤาษีอ่ะคุณเชื่อไหมว่าฤาษีเนี่ยเหมือนในหนังสือกอไก่กออากาเลยแหละกอไก่ถึงคอนกฮูกอ่ะฮอนกฮูกอ่ะเออฤาษีเนี่ยมีอะไรเสียนแล้วก็ใส่ผ้าแบบเสืออะไรเงี้ยแล้วก็มีเด็กเด็กกุมารผู้ชายนะแบบว่าพิงแบบนั่งพิงกระแทะกระแทะอยู่ข้างๆฤาษีอ่ะปูน่ะเขาก็เอามือมามาวนหน้าผากหมออ่ะเขาว่าพรุ่งนี้เองต้องตายเขาวนนะวนหน้าผากนะพรุ่งนี้เองต้องตายหมอ หมอก็ไม่รู้จะพูดไงหมอก็นอนอยู่งั้นน่ะเขาก็วนวนวนเสร็จหมอก็เรียกเลยแม่แม่แม่ แม่ก็นอนอยู่อีกมุ้งนึงไงนี่หมอเริ่มเริ่มรู้ตัวแล้วแต่แต่ว่าบังคับตัวเองไม่ได้แม่ก็เรียกแม่ก็บอกถามเรียกทำไม หมอก็ถามว่าพรุ่งนี้แม่ไปสวนเปล่าแม่ก็บอกไปดิทำไมอ่ะแม่อย่าไม่อย่าเพิ่งไปได้ไหมบอกทำไมเผาศพฉันก่อนสิค่อยไปงานสวนโอ้ แม่เขาก็แบบ เปิดเปิดมุ้งดูหมอนอนอยู่เลือดที่ท่วมเลยเอากระสอบเนี่ยปูนะเลือดที่เต็มกระสอบเลย เขาก็ทนไม่ได้แล้วเขาก็เลยชวนนายอีกับยายอ่ะเอาหมอเอาเอาเอาหมอดาเนี่ยไปหาหมอที่ตลาดใหม่ เป็นหมอผู้ชายเปิดตอนเย็นก็ แม่ก็ แม่ก็อยู่ท้ายยายอยู่คอสองอยู่อยู่ต่อมาแล้วหมอนอนตรงกลางปูเสื่อไปด้วยแล้วอีก็อยู่หัวไป ไปถึงก็ หมอก็ตรวจเสร็จเขาก็เอามือมามาแหวกตามหมอดาเนี่ยนะแล้วบอกว่าสงสัยจะรักษาไม่ได้ เพราะว่าตามันไม่มีมันจะไม่มีแววแล้วอะแม่เขาบอกทำยังไงที่จะรอดอะ หมอแกก็บอกว่า มีทางเดียวคือฉีดยาให้เลือดหยุดแต่ว่ามันเป็นการเสี่ยงคือยังไงห้าสิบห้าสิบอะฉีดไปอาจจะตายเลยเพราะเลือดหยุดกระทันหันอาจจะตายเลย ก็ไม่ควรจะฉีดแม่บอกฉีดเลย บอกฉีดแล้วมันก็อาจจะตายตายเป็นตายฉันเอาเอามาเอากระดาษมาฉันจะเซ็นรับผิดชอบเองว่าฉันไม่เอาความผิดถ้าลูกฉันตายฉีดเลยหมอเขาก็ยืนนิ่งมองมองหมอดานะฉีดรู้สึกจะฉีดเจ็ดวันหรือไงไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เออฉีดฉีดทุกเย็นน่ะเย็นก็ไปฉีดเย็นก็ไปฉีด คือว่าตายก็ตายก็ตายว่างั้นเถอะแม่เขาก็คิดว่ามันตายอยู่แล้วไง <laughs> เขาก็ให้บอกว่าเย็นเวลากลับเวลากลับเวลากลับมาบ้านนะให้กินตับอ่ะตับกระปอดเนี่ยให้เอาไปเอาไปย่าง ย่างเสร็จแล้วก็เอามากินสดๆอย่างนั้นแหละกินแบบกินไม่ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยกินเปล่าๆอ่ะบำรุงเลือดเรื่องอะไรไม่รู้นะหมอไม่กินหรอกพี่กินหมดหมอไม่กินหมอไม่ชอบมันเหม็นคาวอะไรก็ไม่รู้หมอไม่กินหมอไม่กินเลยเย็นก็ไปแล้วก็พายเรือไปวันต่อมาได้มั้งอีกสองสองสามวันได้มั้งพอพายเรือมา <laughs> เรือผัดไทยมันอยู่อยู่อยู่ข้างๆอ่ะผัดไทยแม่ค้าเขามาขายของเย็นๆจะมีคนมาขายของเยอะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงที่เขาใช้ผักกาดขาวหั่นแล้วก็ลวกกันนะใส่เต้าหู้ยงเต้าหู้ยี้โอ้อร่อยอ่ะ ทีนี้พอพอจอดเสร็จเรือผัดไทยแม่เขาก็ถามว่า เขาถามยายแม่กินผัดไทยไหมแม่ก็บอกเออก็ดีถามอีอีก็เอาก็ถามหมอหมอบอกเอา <laughs> เอาก็เขาก็ผัดมาให้ก่อนเลยให้หมอก่อนเพราะว่าคิดว่าหมอเนี่ยไม่สบายคงกินช้าหมอกินเสร็จ อืม แม่เขาก็กิน <laughs> อีเขาก็กินยายก็กิน หมอบอกเอาอีกจานนึงคน <laughs> ยายบอกคนป่วยอะไรวะกินสองคนอื่นเขากินหนึ่งอ่ะเออแต่แล้วหมอก็หายอ่ะอืมแปลกไหมเออหมอก็หายไง <laughs> ทีนี้ เวลาแบบเรื่องแปลกๆเนี่ยนะหมอหมอว่ามันมีเรื่องแปลกๆเยอะนะในชีวิตคนเราเนี่ยหมออยู่บ้านใช่ไหมที่อยู่กรุงเทพอยู่บ้านใหม่อ่ะเออมีผู้หญิงอ่ะก็แบบว่าไม่เต็มบาทเดินมาคือตาตาเขานะเหมือนเอาเรื่องอ่ะ คือพร้อมที่จะมีเรื่องกับเราทุกได้ทุกเวลาหมอก็กำลังจะฝาดฝาดพื้นฝาดไอ้ขยะไปข้างนอกไงหมอก็ฝาดฝาดเอาที่ตักผงจะเตรียมตักเขาเดินมาเลยแบบปาดเข้ามาเลยปาดเข้ามาเลย มองหน้าจ้องเลยแล้วก็ทำท่าจะเข้าบ้านแล้วเขาก็ถอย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 ออกบอกกูไม่เข้าบ้านมึงแล้วบ้านมึงอ่ะมีมีผู้ชายแก่ๆโอ้โหหนวดขาวยาวเฟ้ยเลยคุ้มครองมึงอยู่กูไม่เข้าแล้วจะบอกอะไรมึงอย่างนะมึงอ่ะต้องแขวนหลวงพ่อนอถ้ามึงอยากถูกหวยหมอก็เออบ้ากับบ้าบ้าบ้าไปพอบ้าหวยอีกว่ะเออ เอออะไรวะก็ออกไป <laughs> แล้วก็มีเรื่องแปลกๆคือ เอ่อ แบบว่า บ้านหมอใช่ไหมมีเหมือนกับว่าชอบเด็กอ่ะลูกสาวขี่จักรยานแล้วก็มักจะไปอุ้มอุ้มอุ้มลูกอุ้มหลานของเจ้าของบ้านอ่ะ มาใส่วงแขนข้างนึงแล้วก็ขี่จักรยานมือเดียววนไปวนไปทีนี้ฝนมันทำท่าจะมาไงฝนก็ตกลูกพ่อเขาพ่อเด็กอะเขาก็มานั่งอยู่ด้วยเพราะว่าเขาอุ้มลูกออกมาแล้วลูกสาวบอกก็ไปเอามาอุ้มแล้วก็ขี่จักรยานเล่น ฟ้าก็แลบแบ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 บเชื่อไหมทุกคนเห็นหมดเลยว่าสายฟ้าน่ะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมาที่ข้างสีข้างหมออะ แบบแบบแบบเข้ามาเลยอ่ะเขาก็เขาแบบเขาตกใจเขาก็พังงาดเขาวิ่งเข้าบ้าน ไอ้ลูกลูกเราก็ไม่รู้ทำไงก็วนอยู่แล้วอ่ะมันก็มันก็มันก็มอง แล้วสายฟ้าที่มันเข้าไปในข้างหมอหมอก็รู้สึกว่ามันเข้าไปนะแต่หมอไม่เป็นไรอ่ะเออแปลกมากเลยว่ามันเป็นเป็นไปได้ยังไงเออ แล้วแล้วหมอเคยฝันนะฝันเห็นตัวเองเนี่ยอยู่อยู่ในถุงอะถุงอะไรไม่รู้เหมือนเหมือนหยดน้ำแต่ใหญ่หมอลอยอยู่ในนั้นน่ะลอยอยู่ในถุงเนี่ยแล้วก็มีควันควันคุณแม้เวลามีคอนเสิร์ตมันจะมีไอเย็นใช่ไหมน้ำแข็งแห้งอ่ะเนี่ยมันก็อวนอยู่ในในถุงอ่ะเป็นสีเทาๆหมอก็ลอยอยู่ในนั้นลอยอยู่ในถุงอ่ะแล้วอยู่ๆก็มีมีฝาโลงหรือไงสีขาวๆเป็นลายไทยนะ มาจากไหนไม่รู้อ่ะเหมือนเหมือนก็อยู่ในถุงหมอแล้วก็มันก็มันก็ผ่านหน้าหมอไปเลยไปทางซ้ายแล้วแล้วก็ดันถุงอ่ะดันยืดไปเลยยืดเสร็จก็ก็ลอยออกไปเลยฝาโลงเนี้ยลอยออกไปสีขาวเนี่ยแล้วก็เอาตัวหมอออกไปด้วยคุณเชื่อไหมคะว่าว่าอากาศข้างนอกเนี่ยมันสดชื่นสมองก็โล่งมากเลยโอ้ยสมองโล่งแล้วก็แบบสดไม่ไม่แล้วมันสะดุ้งตื่นตอนสองทุ่มอ่ะไม่ก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะไม่อยากจะตื่นเลยอะอยากจะอยู่อย่างนั้นอะอากาศดีบรรยากาศดีมากเลยอะสมองก็โล่งตัวก็สบายบรรยากาศมันดีมากเลยแต่แล้วต่อมาทุกวันนะหมอก็จะขึ้นประมาณเนี้ยหกโมงทุ่มอย่างเนี้ยหมอจะแกล้งขึ้นไปนอนเพื่อที่อยากจะฝันอีกไงไม่ฝันอะเห็นวันนั้นวันเดียวแหละเออแปลกก็มาเล่าให้ให้ฟังกันเนี่ยเออ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะคุณนะว่าสิ่งแบบสิ่งแปลกๆมีเยอะอย่างมีคนอะเคยแบบว่า แบบเขามีเขามีเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบว่า แบบหมอเนี่ยเห็นคนมีเรื่องแล้วหมอคือมาขอความช่วยเหลือแล้วเปิดประตูบ้านใช่ไหมมันก็จะมีหมาอยู่ตัวชื่อไอ้แหลไอ้แหลเรียกมันไอ้แหลพอปิดประตูบ้านมันก็จะแทรกเข้ามาในในสังกะสีอ่ะแทรกเข้ามาจะมาเข้ามาอยู่กับเราอ่ะแล้วเวลาหมอไปไหนมันก็วิ่งตามหมอขึ้นรถมันก็จะกระโดดตามขึ้นรถหมอก็ต้องกลับบ้านไงแล้วก็ให้ลูกอ่ะแอบเอามันไปแอบไว้ที่ไหนคือว่าให้ลูกพาไปตรงไหนมันจะได้ไม่ตามหมอมันตามขึ้นรถสองแถวมันก็โดดตามโอ้โหรถจะชนมันตาย แล้วทีนี้ก็มีคนแบบว่าไม่ชอบอ่ะก็ว่างู้นว่างี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็เหมือนกับว่ามีคนแบบคือมีเรื่องมีราวกันนะนะแต่ไม่ได้แต่ขี้เกียจเล่าเรื่องนี้ก็จะบอกแต่ว่า ถึงขั้นจะฆ่าหมอเลยนะเออถึงขั้นฆ่าหมอเลยนะ แต่เขามีเรื่องกันไงแล้วนี่คนคนนี้เขาเขาเคยมาเลี้ยงลูกให้หมอหมอก็แบบว่าอย่ามีเรื่องกันเลยหมอก็ไล่คนที่มีเรื่องออกไปอ่ะโอ้โหคิดจะฆ่าเลยให้คนมาหลอกว่าไปนู่นไปนี่ไปศรีราชงศรีราชานะ แบบว่าเหมือนกับว่าไปธุระทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีมีผลประโยชน์อะไรไม่รู้ให้หมอไปเขาคิดว่าหมอต้องไปอ่ะแต่หมอไม่ไปหมอหมอหมอไม่ไป ตอนหลังความลับมันเปิดคือเขากล่าวว่าพอหมอไปปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะพาลงเรือลงเรือที่ที่เกาะ ที่ที่เวลาบนพ่ออะไรพ่อพ่ออะไรเขาเขียวนะพอลงเรือเสร็จก็จะข่มขืนข่มขืนเสร็จแล้วก็จะฆ่าแล้วก็โยนทะเลเลยอ่ะเออใจร้ายขนาดนี้คิดฆ่าหมอแค่ห้ามไม่ให้มีเรื่องแค่เนี้ยเออแล้วก็แล้วก็มาอีกรอบเลยนะมาเรียก มาเรียกแบบ แบบเรียกเรียกเรียกชื่อนะหมอก็หมอก็ออกไม่ได้หมอก็เฉยๆไงหมอตอนนั้นหมอใส่เหล็กอยู่ ก็มีคนก็บอกว่า คุณดาเขาเขาออกมาคบคุณไม่ได้หรอกเขาขาเจ็บเขาผ่าตัดมาเขาว่าแล้วคนนั้นก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องของมึงเออไม่ใช่เรื่องของมึงเสร็จเขาก็เอาถุงทะเลมาด้วยนะกะกะเอาไปเลยถุงทะเลใหญ่อะเออมันแปลกนะ เออหมอก็ว่าเออแค่ห้ามไม่ให้มีเรื่องแค่เนี้ยถึงบอกคนเรานะ อยู่บ้านมันอย่าปิดอย่าเปิดประตูไว้เลยอันตรายมาถึงบ้านเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังหมอมีอะไรหมอก็จะมาคุยต่อค่ะสวัสดีค่ะ